ดีค่ะ
สวัสดีครับ มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผม อิหยังนี่จะได้
หมึกกระดอง
หมึกกระดองบ่
ใช่
ดูว่าแล้วก็โอ้ย
อื ม
เอารถเนาะอยากเนาะเบิ่ง อู้ให้สู้พี่สู้น้องกินเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เต็มเต็มครับใส่รถ ลาดเขาวะ อู้ยถือใจได้ว่าเบิ่ง
โอ้ยเอาไหมมะเขือเทศ
ฮะ
เอามะเขือเทศอยู่
ไม่คนผิวดีเนาะเอาปลาร้ากับบ่
อืม
พี่น้องเบิ่ง อ่ะคำแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ
จังได้
ฝีมือเธอแซ่บตลอด
อืมยังไม่ยอมที่จะได้กินนะ
อืม อืม
ยังไงก็ได้
ขอร้องนะ น้อง
อืม
เบิ่ง
หน่อไม้หน่อไม้สดด้วยนะ อืม
เอาเบิ่งก่อน อือหือ
นวลนาดัง ตัวอะไรเนี่ย
อืม เขาบอกกินมา
โอ้เธอกินเรียกก็เต็ม ถาดแล้วในเขาช่องไหนคะ
งานดีจริงๆเลยพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ว่านะพี่น้อง
มันเด้งเด้งช่ำ
อืมมันเด้งแล้วมันฉ่ำอ่ะแล้วมันเต็มปากเต็มคำอ่ะเบิ่ง
ๆอะไรอยู่ค่ะ
เอามันคือออกนี่วะ อืมพี่น้องว่าซัว
หนวด
อืม
เนี่ยของแซมอยู่ที่หนวดมัน
อืม
วิววิวแลนไปแลนมา
อืม พี่น้อง ใจว่าของแซ่บ ตักน้ำใส่เลยพี่น้อง
อืม
แล้วเสียงบ่
อืม
อืม
แล้วชมแสง
อืม แซ่บอีหลีบ่ได้บ่เล่น อันนี้บ่แม่นว่าย่องกินได้พี่น้อง มันแซ่บอีหลี ปลาหมึกดีพร้อม จริงๆอ่ะ หลายคนเขาบอกว่ามันไม่ใช่ปลา มันอยู่ในตระกูลเขาต้องเรียกว่าหมึก ต้องเรียกว่าหมึกดีมากลองกินไหม ทำยังไงอุรัว ยังไง
เป็นเรือเลย
คำเดียวบัดโต
โอ้ว่าไป
ไม่ต้องกลืนอ่ะไหลลึบลงไปนะ
<laughs> อืม กรอบมาก
ดีเนาะ
อืม
หนวดมันแซ่บดิ อันผู้เฒ่าคนว่ากินหนวดแล้วมันสิเป็นซางเลย
อืม
มันบ่ดีหรอก
อืมน้ำเป็น
เนี่ยอย่าไปกินมันท้อหนวด
<laughs> ตับไก่คือกันติ
อืม
ตับเป็ดตับไก่อย่าไปกินเถอะมันหน้าด้านหน้ามึน
แดงจริงเกิน อืมกินจังนะ โอ้เผ็ดพี่น้องมึงนะเผ็ดแต่เผ็ดอีกอย่าโรยหอดตกพริกผงลงไปอีกพี่น้องมึง
หนวดยั่ว
อืม สร้างกินเป็นนะวะ อืม อืม เอ้ย วางกับดักพี่น้อง ขออนุญาตไปล้างตาก่อน
ๆไม่ได้ตั้งใจไว้มันสิ
อืมมาเนี่ย แต่อันผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินตัวเดียวก็อิ่มซุมนี่
อืม อืม เหลือผู้เฒ่ากินว่า
มันนี่ยังเป็นผู้เฒ่า กัดจากหัวพี่น้องเบิ่งนะอ้าวมันนี่ละ พี่น้องเบิ่ง
อืม
เดี๋ยว
<laughs> แล่นไปแล่นมา
พี่น้องเบิ่ง อ
ตัวใหืญ่
ม เอาละครับมาครับมาจ้ามาจ้ามาจ้า
อืม
อืม
อืมหน่อไม้ แซ่บ
อืม ของดีเนาะ
อืม
เหลือมึงด่ากันหรอก ข้างหลัง
เปรี้ยวนำ
ตุ๊กตาไข่ล้านเลยเนาะ
โอ้เอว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 
พากินให้เธอเบิ่งเนี่ย เออมาเด้อพี่น้องเอ้ย จักกับผสมพันธุ์คำขั่วมาอย่างไรดอก หมึก
มาสูตรใหม่
ใส่หน่อไม้ สูตรใหม่แต่ก็
แซ่บคือเก่า
เบิ่งพี่น้องอันนี้หน่อไม้นี่พี่น้อง หน่อไม้นี่พี่น้องใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปมาจ้าคือเก่าแล้วครับ ใส่หน่อไม้เข้าไป อืม เบิ่ง หน่อไม้ หมึกยัดหน่อไม้
โอ้คำเดียวเลยนะ อือหือ
อืม
กินน้ำแกงเลยก็นึงกินนอน
อืม
กรอบ หวานนะ นี่ก็ตัวใหญ่ๆ อืมอุ้ยกระตัวบักใหญ่เอา นี่ก็ อ้วน ตัวอ้วน
เอา
อะไร
โอ้ย
เนี่ย
เอาตัวใหญ่กันเนาะวะเนี่ย
อ้าวเนาะนะ
อู้ยคนอุตส่าห์เลี้ยงไว้เว้ย
ไม่รู้แหละฉันคิดว่ามันตัวน้อยฉันเห็นมาข้างหน้ามันตัวน้อย
โอ้ย เบิ่ง มาจ้า
ๆโอ้โอ้ อืม
พลอยลายจนเด็ดหมดเลยอะ
อืม อืม เข้ากันเข้ากันหน่อไม้แล้วก็หอม
แซ่บมันก็มาคือกับเราหน่อไม้นี่ แต่ว่าข้อเสียคืออันนี้มันมันมันแข็งไปหน่อยพี่น้อง บ่คือเจ้านั้น
อืม
เอาหยังมาใส่
มันเสี่ยงหนวดฉัน
<laughs> ก็ดียังหัวเราะ อยู่นี่ไม่นอนแล้ว อืม เอา
หนูกินร้านอาหารหมา
นัวน้ำก่อน
อ้าว หนวดฉันมันเตะ โอ้ยเนียน
อืม
เนียน
หนวดปลาหมึกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
โอ้ย
อืมหมูกรอบค่ะ
หลายแท้
อืม
แซ่บ ตึงปากกับข้ามนี่เนาะ
อืม
มา
เนื้อนุ่ม กรอบ
อืม นะ
อืม กินด้วย ไอ้แม่ กินด้วย
อืมเด้งๆแล้วเนาะ บน เออ คิด
เออ
คิดดีๆคิดดีๆ
เปียง
คอเลสเตอรอลมันสูง
อืม
ไขมันมันจะอุดตัน
อืม
จะไปกินมันเถอะ
อืม แล้วเฮ็ดหยังมาเนี่ย
วางไว้ จักหน่อยเดี๋ยวมันก็ละลายไปเอง
มันสิมากินที่ไหน อืม